มืดแค่ไหนก็ไม่กลัว ด้วยขุมพลังความสว่างถึง 5,000 ลูเมน
จากชิปเซ็ตไฟ LED XPE
สำหรับไฟคาดหัวเนี่ยเรารู้กันดีว่าเวลาเปิดปิดยากลำบากมาก ถ้ามีเซ็นเซอร์อัตโนมัติตัวนี้ก็สบายกันเลยทีเดียวเห็นไหมแค่เราใช้มือปัดผ่านตัวไฟเห็นไหมมันก็จะปิดเปิดอัตโนมัติกันแบบนี้ระยะการส่องสว่างจากไฟเดี่ยวตัวนี้เห็นไหมเรียกได้ว่าส่องไกลกว่า100
เพียง ระยะ
เมตรเลยทีเดียวที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องกันน้ำได้อย่างแน่นอน
ที่
ตัวนี้กันน้ำได้ถึง IPX5 วัสดุของเขาเนี่ยทำจากพลาสติก ABS
สำหรับไฟคาดหัวเนี่ย
มันจะต้องปรับก้มเงยได้แบบนี้ตามความเหมาะสมของการใช้งานแต่ละคนเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องยุ่งยากเปลี่ยนแบตบ่อยๆ
ตาม คน ตัวนี้
ชาร์จแบตได้ในจุดชาร์จจะอยู่ด้านในแบบนี้เพื่อกันน้ำเห็นไหมเปิดออกมาจะเจอจุดชาร์จแบบ
ตัว
Type C ที่คาดหัวก็จะเป็นยางยืดแบบนี้
ที่
แถมปรับระดับได้อีกต่างหากโหมดการทำงาน
หมด
5 โหมดแสง มีแสงน้อยแสงจ้าติดเสมอ สีแดงสีน้ำเงินกระพริบ ไฟสีแดงติดเสมอได้ว่าเป็นทั้งไฟส่องสว่างไฟฉุกเฉินได้กันเลยทีเดียวโหมดกระพริบแดงน้ำเงินจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะกระพริบเป็นแบบนี้เลยกว้างของแสงเนี่ยที่ทำได้กว้างถึง
เรียก และ หมด มุม
270 องศากันเลยทีเดียว